Red Magic เก้า เอส Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยโชว์ดีไซน์ชัดๆก่อนเปิดตัว รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม รุ่น Overclock ด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เรามาดูโทรศัพท์มือถือของ Red Magic เก้า เอส Pro รุ่นนี้กันนะครับ จากค่าย Nubia ซึ่งกำลังจะเปิดตัวในประเทศจีนเนี่ยในช่วงกรกฎาคมเนี่ยเปิดตัวแล้วแหละช่วงนี้นะครับ เขาบอกว่ามือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ รุ่น Overclock ก็คือมันแรงขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้นะ ล่าสุดก็มีภาพ render ของมือถือรุ่นนี้ออกมาให้ชมกันด้วย แน่นอนแหละน่าจะเป็นตัวแบบตัวเต็มตัวจริงของเขาแล้วแหละนะครับ จากภาพ render ในข้างต้นเนี่ยจะเห็นว่าตัว Red Magic เก้า เอส Pro เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ ได้แก่สีขาว สีดำนะครับ สีขาวโปร่งแสง แล้วก็จะมีในส่วนของสีดำที่โปร่งแสงด้วย แต่ดีไซน์เนี่ยจะไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นักนะ เพราะว่ายังคงเหมือนกับ Red Magic เก้า เอส อยู่ โดยจะมาในดีไซน์ที่ทรงเหลี่ยมนะครับ เฟรมแบน แล้วก็หน้าจอแสดงผลเนี่ยเต็มขอบนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าก็จะมีการซ่อนใต้หน้าจอ ซึ่งแสดงผลที่เต็มตานะครับ นอกจากชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สาม รุ่น Overclock แล้ว น่าเสียดายที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Red Magic เก้า เอส Pro มามากมายแต่อย่างใดนะครับ ไว้รอมือถือรุ่นนี้เนี่ยชัดเจนกว่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเอาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้อย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย